ปาฏิหาริย์พระพุทธรูปเก้าหน้า ทุกศาสนาในโลก มีคำสอนบรรดาศาสนิกชนให้รักความสงบ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น รายละเอียดในคำสอนล้วนเป็นพื้นฐานของความดี แต่ถ้าหาก ศาสนิกชน เลื่อมใสศรัทธาคำสอน หรือศาสดาผู้ก่อตั้งศาสนาเกินควร อาจเป็นเหตุให้คิดไม่ดีต่อศาสนาอื่นๆ เช่นเกลี้ยกล่อมศาสนิกชน ให้เห็นจุดบกพร่องของศาสนาเดิม แล้วเปลี่ยนใจมานับถือศาสนาของฝ่ายตน เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เคยเกิดขึ้น ตั้งแต่สมัยพุทธกาล ทว่า พระบรมศาสดาของเราชาวพุทธไม่ทรงเห็นลัทธิศาสนา หรือศาสดาท่านใดเป็นปฏิปักษ์ ทรงวางรากฐานให้แก่บรรดาพุทธบริษัทเป็นขั้นเป็นตอน เพื่อก้าวถึงคุณธรรมความดีงาม ไม่ใส่ใจเรื่องของผู้อื่น และตราบใดที่สงฆ์สาวก ยังประพฤติปฏิบัติ ตามหลักอริยมรรคมีองค์แปด ตราบนั้น พระอรหันต์ก็ยังไม่ขาดหายไปจากโลก ทรงกำหนดให้มีทายาทธรรมสองอย่าง คือ คามวาสีหรือพระบ้านพระเมือง จำพรรษาอยู่ในวัดวาอารามใกล้แหล่งชุมชน เพื่อเทศสอนธรรมะแก่ชาวบ้านชาวเมือง กับฝ่ายอรัญญวาสี หรือพระป่า มีปกติจาริกธุดงค์แสวงวิเวก บำเพ็ญเพียรอยู่ตามป่าเขาเถื่อนถ้ำ มุ่งสู่ความหลุดพ้นกิเลสโดยตรง เมื่อสำเร็จธรรมวิเศษ หรือบรรลุมรรคผลขั้นใดขั้นหนึ่ง ตั้งแต่โสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี และอรหันต์แล้ว จะออกจากป่าเพื่อโปรดสาธุชนญาติโยมให้รู้ธรรมเห็นธรรมอย่างแท้จริงตามท่านไปด้วย หลวงปู่เชื้อฉันทะธัมโม อยู่ทางฝ่ายพระป่าอรัญญวาสี โคจรธุดงค์บำเพ็ญสมณธรรมอยู่ในป่าเขาดงดิบ โดยไม่ยึดติดกับสถานที่ผู้คน หรือความสะดวกสบายใดๆทั้งสิ้น ท่านเล่าว่า พอตกเย็นอธิษฐานปักกลดพักแรมอยู่ในป่าลึกแห่งหนึ่ง หลังจากเดินจงกรมเป็นเวลานาน จนพลบค่ำแล้ว ก็เปลี่ยนอิริยาบถเป็นนั่งสมาธิอยู่ในกลด เมื่อจิตสงบผ่องแผ้วปราศจากนิวรณ์เครื่องปิดกั้นความดี ก็เกิดนิมิตในสมาธิ เห็นโอภาสรัศมีเป็นแสงสว่างเจิดจ้านุ่มนวลเย็นตาเย็นใจ และในท่ามกลางแสงอันสว่างไสวนั้น ได้เห็นสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาแสดงพุทธปาฏิหาริย์ ให้เห็นพระพักตร์ถึงเก้าพระพักตร์ เมื่อถอนจิตจากสมาธิแล้ว หลวงปู่เชื้อฉันทธรรมโม ได้กำหนดจดจำพุทธลักษณะ ที่พบเห็นในนิมิตสมาธิอย่างแม่นยำไม่รู้ลืม ครั้นถึงวาระที่ต้องโคจรออกจากป่ามาจำพรรษาในวัดวาอาราม ท่านจึงมอบหมายให้คณะศิษยานุศิษย์ จัดสร้างเครื่องมงคล เป็นพระพุทธรูปเก้าหน้าหรือเก้าพระพักตร์ เมื่อศรัทธาญาติโยมขอเช่าไปบูชา ปัจจัยทั้งหมดที่ได้รับก็ให้จัดเป็นกองทุน ช่วยเหลือสนับสนุนการศึกษาของโรงเรียนบ้านใหม่สามัคคี อำเภอชัยบาดาล ในเขตจังหวัดลพบุรี เช่น จัดสร้างที่เก็บน้ำ และสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันของเด็กนักเรียน พุทธลักษณะของพระพุทธรูปเก้าหน้าเก้าพระพักตร์ อยู่ในอิริยาบถประทับนั่ง ขนาดหน้าตักสามนิ้ว เหมาะสำหรับ ประดิษฐานไว้กราบไหว้บนหิ้งบูชาตามบ้านเรือน หลวงปู่เชื้อฉันทธรรมโมเมตตาบอกกล่าวไว้ว่า อานิสงส์การบูชาพระพุทธรูปเก้าหน้า จะทำให้เกิดสิริสวัสดิ์พัฒนมงคล มีความเจริญก้าวหน้าในทางดีมีศีลมีธรรม ปราศจากโรคภัยทุกเข็ญ ทั้งแก่ตนเองและคนในครอบครัว อันหนึ่ง หลังจากหลวงปู่ริเริ่มจัดสร้าง และทำพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธรูปเก้าหน้าแล้วเสร็จเรียบร้อย ไม่นานต่อมา ท่านได้ละสังขารอันไม่เที่ยงมรณภาพไปอย่างสงบ อยู่มาวันหนึ่ง ศรัทธาชนที่ใช้นามแฝงว่าเมตตา ได้ซื้อหนังสือแนวธรรมะติดมือไปอ่านเล่มหนึ่ง เนื่องจากเห็นภาพหน้าปกเป็นพระพุทธรูปเก้าหน้า ชวนให้เกิดความพิศวง และอัศจรรย์ใจ ด้วยไม่เคยเห็นพุทธลักษณะเช่นว่านี้ที่ไหนมาก่อน ครั้นได้อ่านประวัติความเป็นมาของพระพุทธรูปจากหนังสือเล่มนั้น ก็ยิ่งเกิดความเคารพเลื่อมใส ใครจะได้มาไว้บูชาที่บ้านของตน แต่ต้องรออีกสักระยะหนึ่งก่อน เนื่องจาก รายได้พอมีพอใช้ ยังไม่ถึงขั้นเหลือเก็บ ถ้าออมเงินได้เพียงพอแล้วก็จะส่งไปทางธนาณัติ หรืออีกในหนึ่งก็คือตั๋วแลกเงินทางไปรษณีย์ เพื่อเป็นปัจจัยบูชาพระพุทธรูปเก้าหน้า กระทั่งเวลาล่วงเลยไปนานพอสมควร เข้าสู่ช่วงปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีปัจจัยพอที่จะบูชาพระพุทธรูปได้ แต่เกิดอุปสรรค หาสถานที่บูชาจากหนังสือเล่มนั้นไม่เจอ จึงตั้งจิตอธิษฐานขึ้นในใจว่า ลูกต้องการบูชาพระพุทธรูปเก้าหน้า เพื่อความเป็นสิริมงคลของตนเองและครอบครัว ขอพุทธบารมีเกื้อหนุน ให้ลูกสมหวังดังคำอธิษฐานด้วยเถิด เวลาผ่านไปอีก สี่ห้า วัน สุภาพบุรุษเจ้าของเรื่องแวะไปที่ร้านตัดผม ระหว่างนั่งรอคิวอยู่ สายตาเหลือบเห็นหนังสือวางอยู่เล่มหนึ่ง จึงหยิบมาเปิดอ่าน เพื่อรอเวลาตัดผมเป็นคนถัดไป และแล้วก็เกิดอาการขนลุกเกลียวด้วยความปิติยินดีเป็นล้นพ้น เพราะใช่แต่ในหนังสือจะมีเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของพระพุทธรูปเก้าหน้า ตอนท้ายเรื่องยังมีสถานที่ให้สาธุชน ซึ่งสนใจใครจะได้ไว้บูชาให้ติดต่ออย่างละเอียดอีกด้วย เมื่อให้ช่างตัดผมเสร็จเรียบร้อย ก็จดตำบลที่อยู่ของสถานที่แห่งนั้นเก็บติดตัวไว้ รุ่งขึ้น ก็รีบส่งธนนัทไปบูชาพระพุทธรูปยังสถานที่ซึ่งจดบันทึกไว้ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ต่อมา ก็ได้รับพัสดุลงทะเบียนจากทางวัดที่จังหวัดลพบุรี ครั้นเปิดกล่องออกดู ก็ดีใจอย่างบอกไม่ถูก เมื่อพบเห็นพระพุทธรูปเก้าหน้าประทับอยู่ภายในกล่อง จึงรีบอัญเชิญไปประดิษฐานไว้บนหิ้งพระภายในบ้านทันที ช่วงต้นเดือนธันวาคมปีเดียวกัน คือ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เขานอนหลับแล้วฝันเห็นพระพุทธรูปเก้าหน้า แต่องค์ใหญ่กว่าบนหิ้งบูชา ไม่ทราบว่ากี่สิบกี่ร้อยเท่า ตลอดทั้งองค์เป็นทองคำเหลืองอร่ามสุกปลั่ง เปล่งรัศมีงดงามสุดพรรณนา ประดิษฐานอยู่ณใจกลางวัดแห่งหนึ่ง ส่วนตัววัดตั้งอยู่บนเนินเขา สามารถแลเห็นพระพุทธรูปเก้าหน้าได้จากระยะไกล ในฝัน สุภาพบุรุษเจ้าของเรื่อง เดินชื่นชมพุทธลักษณะอยู่ในบริเวณวัด กระทั่งตื่นนอน ก็เล่าความฝันให้คุณแม่ฟัง คุณแม่ก็บอกว่าเป็นฝันดีจะมีโชคลาภ เขาตีรหัสความฝันเป็นเลขท้ายสองตัว คือ เก้าหนึ่ง หรือไม่ก็ เก้าสอง วันต่อมาเขาได้ไปร่วมในงานรับปริญญาของญาติที่ศูนย์อัมพร ระหว่างยืนรอญาติญาติที่จะตามมาสมทบ มีแม่ค้าลอตเตอรี่เดินผ่านมาร้องขาย จึงบอกแม่ค้าว่าเอาเลขท้าย เก้าหนึ่ง เมื่อแม่ค้าส่งให้ ก็เกิดเปลี่ยนใจกลางอากาศ ขอเป็นเลขท้าย เก้าสอง แม่ค้าก็ถามว่าเลข เก้าหนึ่ง ก็สวยนะ ทำไมไม่เอาไว้ทั้งสองใบ เขาก็ยืนกรานเอาเลขท้าย เก้าสอง ใบเดียว กระทั่งถึงวันประกาศผลการออกฉลากกินแบ่ง คือวันที่ สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เลขท้ายสองตัวออก เก้าหนึ่ง ทุกคนในบ้านนึกว่าเขาถูกเลขท้ายสองตัว เขาก็บอกว่าไม่ถูกหรอก วันนั้นทีแรกซื้อเลขท้าย เก้าหนึ่ง แต่เกิดเปลี่ยนใจเป็น เก้าสอง ความลับของเรื่องนี้ อาจเป็นเพราะเขาเคยตั้งจิตอธิษฐานจะไม่เล่นหวย ไม่ซื้อลอตเตอรี่ ไม่เล่นการพนันใดๆตลอดชีวิต ด้วยแรงอธิษฐาน จึงทำให้เขาเปลี่ยนใจ จากเลขท้าย เก้าหนึ่ง เป็น เก้าสอง จึงปลงตกว่าเราคงไม่มีลาภในทางนี้ ขนาดท่านเมตตาให้โชคลาภแล้วก็ยังรับโชคไว้ไม่ได้ ถึงช่วงกลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เขาได้พระคาถาอัญเชิญพระธาตุจากท่านผู้หนึ่ง ซึ่งบอกว่าได้มาจากพระธุดงค์กรรมฐาน พระธุดงค์เมตตาบอกกล่าวว่า คาถาบทนี้เปรียบเสมือนรหัสลับในการอัญเชิญและการบูชาไปด้วยในตัว พระธาตุอุบัติขึ้นจากอัฐิ คือกระดูกของพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตั้งแต่สมัยโบราณจวบปัจจุบัน ที่แปรเปลี่ยนลักษณะจากเศษกระดูก กลายเป็นมีลักษณะคล้ายเพชรพลอย หรือเมล็ดข้าวสารเป็นต้น ได้คาถาท่องจำขึ้นใจดีแล้ว ก็เริ่มสวดเจริญพระคาถาเป็นประจำทุกวัน เมื่อเวลาผ่านไปนานพอสมควร จนกระทั่งค่ำคืนหนึ่ง หลังจากสวดมนต์ต่อด้วยพระคาถาของพระธุดงค์กรรมฐานเสร็จเรียบร้อย ก็ลุกขึ้นมองไปยังหิ้งพระเหมือนที่เคยทำทุกครั้งหลังการสวดมนต์ เขาเห็นภาพที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน กล่าวคือ มีอะไรอย่างหนึ่ง ลักษณะเหมือนผงแป้งสีขาวนวล เกาะติดอยู่กับองค์พระพุทธรูปเก้าพระพักตร์ โดยเฉพาะบริเวณซีกขวาขององค์พระพุทธรูป มีผงสีขาวจับหนาเห็นได้ชัดถนัดตา สุภาพบุรุษเจ้าของเรื่องเกิดความพิศวงเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากในบ้านไม่มีเด็กวัยซน นึกขลังนำแป้งกระป๋องไปโรยองค์พระ อีกทั้งหิ้งพระก็อยู่สูง เขาเองยังต้องนำเก้าอี้มาปีนขึ้นไปชะโงกดู ก็พบว่ามีผงสีขาวแต่ไม่ใช่แป้งกระป๋องสำหรับเด็กติดอยู่กับองค์พระพุทธรูปจริงๆ จึงลองเอานิ้วมือแตะดูเบาๆแล้วเอาผงที่ติดนิ้วมาลองขยี้ดู ก็พบว่าเป็นผงสีขาวละเอียดคล้ายแป้งโรยตัวเด็ก เขาลองคิดหาเหตุผลถึงที่มาที่ไป ว่ามีผงเนื้อละเอียดสีขาวนวลติดอยู่บนองค์พระได้อย่างไร แล้วทำไมจำเพาะเจาะจง มีอยู่ที่เดียว เนื่องจากพระพุทธรูปมีเก้าพระพักตร์ นอกจากนั้น ผงดังกล่าวยังเกาะกันเป็นกลุ่ม ไม่กระจายเป็นละอองไปติดบริเวณอื่นๆเป็นไปได้หรือไม่ว่า ภายในองค์พระได้บรรจุผงวิเศษแล้วอุดฐานพระด้วยปูนปลาสเตอร์ แต่ถ้าเป็นอย่างที่สันนิษฐานจริงๆ ถ้าเช่นนั้น ผงวิเศษจะผุดขึ้นมาเกาะอยู่บนผิวพระพุทธรูปได้อย่างไร ยิ่งคิดทบทวนค้นหาเหตุผลความเป็นไปได้ก็ยิ่งปวดหัวเพราะคิดไม่ออก ลงท้าย จึงนำมากล่องเล็กๆสีแดงมาใส่ผงสีขาวเก็บไว้บนหิ้งพระ อีกเรื่องหนึ่ง เขาได้พบเห็นบนกล่องบรรจุพระพุทธวิสุทธิเทพ ซึ่งหมายถึงพระผงรูปสมเด็จพระปรกโพ บรรจุพระธาตุสามองค์ ก็มีลักษณะคล้ายผงสีขาวติดอยู่บนกล่องเป็นวงกลม ลองใช้นิ้วหยิบดู จะว่าเป็นฝุ่นผงก็ไม่ใช่ เพราะมีสีขาวนวล คราวนั้นเขาไม่ได้เอะใจ จึงเอามือลูบผงสีขาวทิ้งไป แต่เมื่อย้อนนึกและคิดเปรียบเทียบดู สิ่งที่เหมือนผงสีขาวบนกล่องบรรจุพระ ก็มีลักษณะเหมือนผงสีขาว ที่เกาะอยู่บนองค์พระพุทธรูปเก้าพระพักตร์ จะคิดเอาเองว่าเป็นพระธาตุเสด็จก็ไม่กล้า ถ้าหากไม่ใช่ เรื่องที่นำมาเล่าก็จะกลายเป็นเรื่องไม่จริงไป เป็นบาปแก่ผู้เล่าโดยใช่เหตุ จึงใคร่จะให้ท่านผู้รู้ ช่วยพิจารณาด้วยว่า ผงสีขาวละเอียดเหมือนแป้งเป็นพระธาตุเสด็จ อันเนื่องมาจาก การสวดคาถาอัญเชิญพระธาตุหรือไม่ เนื้อหาของเรื่องก็มีเพียงเท่านี้